สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ พี่น้องชาว Facebook แล้วก็ ทางช่อง เพจหนึ่งสุริยาเทเลซิ่งนะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube ซมเลีย chanel นะครับ วันนี้เดี๋ยว จะพามาทำอาหารมื้อเย็นนี้ครับ แบบสไตล์เทเลอร์ซิ่งนะครับ อาชีพแบบนี้ ทำกินกันแบบ ตามมีตามเกิดนะครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวจะดูว่าเมนูอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับอันนี้คั่วพริกนะครับคั่วพริกมี เขาเรียกอะไรอ่ะมะเขือ มะเขือพวงอ่าแล้วก็กระเทียมนะครับ วันนี้ได้ผักมาซื้อผักมานะครับ เมนูนี้ทำกินกันง่ายง่ายๆเลยนะครับ ก็นี่ครับจะมีผัก กระเฉดน้ำ นะครับผักกระเฉดน้ำนะครับ แล้วก็นี่ครับ ไม่รู้อะไรไม่รู้ครับ น้องอู๊ดเขาซื้อ ไม่ <laughs> รู้จักเลย เดี๋ยวค่อยดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ครับมาแล้วครับตำให้ละเอียด แบบนี้เลยนะ เป็นทั้งขับรถเป็นทั้งพ่อครัวครับ ตำให้ละเอียดนะครับ นี่นะครับพอเราตำละเอียดแล้ว <coughs> ใส่ปลากระป๋องลงไปครับสักกระป๋องหนึ่ง อันนี้เอาแต่เนื้อครับตำให้ละเอียดเข้ากัน น้ำเอาไว้ให้ลูกน้อง <laughs> กาแฟ ตำให้ละเอียดเข้ากันเลยครับเนี่ย อ่าหลังจากตำละเอียดแล้วนี่ก็เราก็มา นี่นะครับใส่น้ำกะทิมาต้มน้ำกะทินะครับ อาหารเฮ็ดเฮ็ดเก็บแบบง่ายๆทำแบบง่ายๆครับ เปิดแก๊ส คั่วน้ำกะทิให้สุก นี่นะครับ คั่วน้ำกะทิให้เดือด มันสุกนะครับ สไตล์สไตล์อาชีพสายบรรทุกครับ บางครั้งเนาะครับเนาะเราก็เบื่ออาหารตามสั่งเนาะ มีแต่กะเพราหมูชิ้นไข่ดาวข้าวผัดเบื่อ อยากกินอะไรก็เราก็ลองทำกินเองดูครับ อ่าครับกันน้ำกะทิเดือดแล้ว น้ำกะทิน้ำกะทิเดือดแล้วเราก็ตัก ตักไอ้ที่เราตำเมื่อกี้แล้วครับ ใส่ละลายเข้าไปเลยครับ คั่วครับคั่ว คั่วแบบนี้ โอ้โหยังไม่ได้ปรุงเลยครับ หอมซะแล้ว อ่านี่ก็เดือดแล้วครับเดือดแล้วแล้วก็ปรุงปรุงแล้วผงนัว ผงนัวก็ตามความชอบนะครับใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ผงนัวแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยเนาะ น้ำปลานิดหน่อยนะครับนี่น้ำปลานิดหน่อยอย่าใส่เยอะเพราะว่าเราจะใส่น้ำปลาร้าด้วย มันจะมีความเค็มกับน้ำปลาร้านิดหน่อย ที่ใส่น้ำปลาร้าปลาแดกก็เพื่อให้ให้ได้ให้ได้ความหอมครับ หอมกลิ่นน้ำปลาร้านิดหน่อย อย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็มเพราะเราใส่น้ำปลาไปด้วย ก็คนครับ ลองชิมดิ โอ้โห เด็ดครับแซ่บ กินกับผักครับ อ่าเรียบร้อยแล้วก็เทใส่จาน นะครับ อืม เรียบร้อยแล้วครับน้ำพริกกะทิปลากระป๋องใส่มะเขือพวงนะครับสูตรหนึ่งสุริยาเทเลอร์ซิ่งนะครับ รับรองว่าแซ่บเด็ดนะครับ สนใจก็ ทำรับประทานได้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับเมนูแรกครับน้ำพริกกะทิปลากระป๋อง มะเขือพวงครับก็จะมีผักก็จะมีมะเขือพวง ผักกระเฉดน้ำ แล้วก็ผักอะไรนี้น่าจะเป็น ผักอะไรอ่ะผักสลัดมั้ง อ่ะผักสลัดแล้วกัน ก็เมนูแรก เสร็จไปครับเดี๋ยวมาดูเมนูที่สองครับขออนุญาตล้างกระทะแป๊บหนึ่ง <laughs> เสร็จไปแล้วครับเมนูหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูเมนูที่สองครับ อันนี้จะเสนอเมนูที่สองคือ คั่ว คั่วไข่ใส่ใบผักชะอมนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยว ตามมาดูครับ เดี๋ยวมาดูเมนูคั่วไข่ใส่ใบผักชมจะเป็นยังไงครับ หน้าตา นี่คือไข่ครับ เตรียมมาแล้วตามสไตล์บรรทุกกับผักชม ก็จะมีกระเทียมนะครับ อัน ตั้งไฟร้อนนะครับ ใส่น้ำมันหมู ใส่ไปพอประมาณนะครับ คั่วไข่ ไม่ใช่ทอดไข่นะครับ เป็นการคั่ว น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียม เจียวกระเทียมครับ ใส่กระเทียมให้หอมนะครับ สูตรนี้ สูตรมั่ว <laughs> ใส่กระเทียมแล้วก็ตีไข่ครับ อืม ลมมาแรงในตอนนี้ แล้วแต่ความชอบนะครับ จะเอากี่ฟองก็แล้วแต่ แต่นี้ หนึ่งสุริยาจะเอาแค่สี่ฟอง โอ้ครับครับ อืมกระทะก็ไม่ดีนะครับ อาจจะคุคุก็คะ ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเป็นแบบ <laughs> บรรทุกสายบรรทุกนะครับ แล้วก็คั่วไปครับ โอเคครับ นี่ก็ใส่ผักชะอมนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเวลาทอด จะเคาะไข่ แล้วก็คั่วคั่ว แล้วก็ตีตีไข่แล้วก็เจียว แต่นี่คือการคั่วครับ มาส่วนนี้ อ่า เหมือนเดิมครับ เมนูนี้ไม่ยากครับ แค่ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวไปนิดหน่อยครับ แล้วก็กับน้ำปลา น้ำปลานะครับ น้ำปลานิดหน่อยนะครับ พอ แล้วก็คั่วครับ คั่ว นี่แหละครับ เขาเรียกว่าไข่คั่ว ผักชะอม ไม่ใช่ไข่เจียวนะครับ ไข่ ไข่คั่ว อืม พอดีอุปกรณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คั่วไปก็นี่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คั่วไปให้แห้งนะครับให้แห้งน้ำมัน มันจะได้ไม่อมน้ำมันแล้วก็ได้แซ่บ มาเสร็จสับเรียบร้อยชิมหน่อยกันดิ ไข่คั่วผักชะอมนะครับ อืม สุดยอดครับสุดยอด อ่า ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ แนะนำสองเมนูนะครับ ตำปลากระป๋องน้ำพริกกะทินะครับกินกับผักสดแล้วก็ คั่วไข่ใส่ใบใบผักชะอมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมนะครับผมช่องน้อยๆนะครับผม ก็ใครที่เข้ามาชมก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับถูกรางวัลเลขใหญ่ๆนะครับผม แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ อีกไม่กี่วิวครับผมช่องน้อยๆนี่ก็เดี๋ยวว่าจะจัดหมูหันแล้วนะครับ <laughs> ใกล้จะตามเป้าแล้วครับอีกแค่ไม่ถึงร้อยคนครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับช่องน้อยๆ ขอบพระคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ